หมดเวลาแล้วที่เราทั้งคู่จะต้องมาแข่งขันกันเอง ตอนนี้มันเป็นการเปิดทางให้กับฟุตบอลยุคสมัยใหม่ การชิงชัยของเราทั้งคู่เนี่ยมันจบลงไปแล้วครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีแฟนๆชื่นชอบมัน แต่คนที่ชอบคริสเตียโน่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดเลโอเนลเมสซี่ และในมุมตรงกันข้าม มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คนที่ชอบเมสซี่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดคริสเตียโนโรนัลโดหนึ่งในช็อตสำคัญคือตอนที่ประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี 2019 ครับ นั่งติดกันเลยครับ ซึ่งก็มี พิธีกรมาสัมภาษณ์โรนัลโดว่ารู้สึกไงกับเมสซี่ โรนัลโดก็เอามือไปจับขาเมสซี่เบาๆครับ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยครับว่าเมสซี่เนี่ยทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีจนถึงทุกวันนี้ และในทางกลับกัน ผมก็เชื่อว่าผมก็ทำให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นเช่นกัน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ ความสนใจหรือ passion อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเกมทีมชาติมันอาจจะลดระดับลงนิดหนึ่งครับ เพียงแต่ว่ามันก็มีหลากหลายเหตุการณ์ครับที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นครับ มันเป็นบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ซึ่ง ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนที่เขาจะลงสนามให้กับทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็ผูกโยงไปถึงเรื่องของเลโอเนลเมสซี่ มันมี quote คำพูดประโยคนึงครับที่โด่งดังมากๆ โรนัลโดบอกว่าการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วครับ มันเหมือนโลกฟุตบอลเนี่ยเปิดประตูเข้าสู่ยุคใหม่ละ ซึ่งเขาทิ้งท้ายไว้ประมาณว่าถ้าใครเป็นแฟนคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดเลโอเนลเมสซี่ครับประเด็นตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมาจากนักข่าวครับไปถามว่าเฮ้ยชื่อของคุณหลุดโผจากแคนดิเดตตำแหน่งบัลลงดอร์รู้สึกอย่างไรบ้างในขณะที่เมสซี่นั้นยังเป็นตัวเต็งอยู่ ก็เลยเกิดคำตอบตรงนี้ขึ้นมาครับ สิ่งที่ไม่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ ผมมั่นใจครับว่าแฟนบอลของทั้งสองคนค่อนข้างจะแสดงออกความคิดเห็น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกของเราเนี่ยมันเปิดกว้าง เป็นสื่อออนไลน์มีแพลตฟอร์มให้ติดตามเยอะแยะมากมายในโซเชียล มันจึงถูกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายครับว่าติ่งโรนัลโดติ่งเมสซี่ แต่เชื่อไหมครับว่าในขณะที่แฟนบอลกำลังเดือดดาลกันและพยายามหาคำตอบครับว่าโรนัลโดกับเมสซี่ใครเก่งกว่ากัน แต่ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นค่อนข้างจะเรียบง่ายมากๆ และไม่ได้มีความบาดหมางใดๆเกิดขึ้น วันนี้เลยรวบรวมมาเล่าสู่กันฟังครับกับ 2 สุดยอดนักเตะแห่งประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังที่เต็มไปด้วยแฟนบอลและทำให้มีการถกเถียงอาจจะมากที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ ผมเริ่มที่คำถามก้อนใหญ่ๆครับนั่นก็คือคำว่าระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่ ใครเก่งกว่ากัน เอาแค่คำถามนี้นะครับ ตอบกันกี่วัน มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะมันคือคำถามปลายเปิดครับ มันเป็นคำถามที่ให้ทุกคนนั้นได้แสดงความคิดเห็นครับ มันไม่ได้มีคำตอบที่แบบ 100% ไม่ว่าคุณจะเอาเกียรติยศตำแหน่งวิธีการเล่นแชมป์อะไรต่างๆ มาขมวดรวมกัน ก็ไม่มีการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ ว่าใครเก่งกว่ากัน แต่ถ้ามองในแง่ของความสวยงามครับ นี่คือคำถามที่มันเกิดขึ้นตลอดกว่า 15 ปีครับ มันบ่งบอกครับว่า 2 คนนี้เนี่ยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลจริงๆครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ เอาเข้าจริงทั้ง2คนเนี่ยแจ้งเกิดได้ตั้งแต่อายุน้อยๆครับ อย่างเมสซี่เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ปี 2004 ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับเอสปันยอน ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุเพียงแค่ 17 ปีกับอีก 3 เดือน 22 วัน ลูโดวิช ชูลี่ครับ อดีตรุ่นพี่ที่บาร์เซโลนาเคยบอกว่าโหเด็กคนนี้มันทำอะไรล้างทุกสิ่งอย่างครับ ในสนามซ้อมเนี่ยเพื่อนร่วมทีมพยายามวิ่งไล่ไล่กวดไล่สกัดไล่เตะ แต่สุดท้ายก็โดนเด็กหลอกครับ หรือบางครั้งถ้าโดนเตะบ้าง เมสซี่ก็แค่ลุกขึ้นมา แล้วก็มุ่งมั่นในการซ้อมต่อ เลี้ยงแล้วผ่านไป สับขาหลอกกระชากหนีรุ่นพี่ 3 คน 4 คนเข้าไปยิงประตู ต่อให้เป็นแนวรับชุดตัวจริงของบาร์เซโลนานะครับ แม้ว่าจะอยู่ในสนามซ้อมก็ตาม ลูโดวิช ชูรี่ยังยืนยันครับว่า ใครที่เผชิญหน้ากับเมสซี่ มันจะรู้สึกแบบหวาดหวั่นขึ้นมาแบบโดยอัตโนมัติครับ เพราะวิธีการเล่นฟุตบอลของเมสซี่มันเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆครับ ส่วนก่อนหน้านั้น 2 ปีครับ ในปี 2002 ในวัยใกล้เคียงกันครับ ก็คือ 17 ปี คริสเตียโน โรนัลโดก็ประเดิมสนามให้กับ Sporting Lisbon ครับ และยิง 2 ประตูเลยนะฮะในเกมแรก ซึ่งเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3-0 มันเป็นหลักฐานยืนยันครับว่าทั้งสองคนนั้นแจ้งเกิดด้วยวัยที่อายุน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันตามมาจึงมีมากกว่า นั่นคือการสร้างผลงานเกียรติยศประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ทั้งสองคนนั้น ดูโดดเด่นกว่านักเตะคนอื่นก็คือ การยืนระยะอยู่ในระดับสูงสุดของตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะบางคนเนี่ยมีเหมือนกันครับ ขึ้นมามีชื่อเสียงพีคเร็ว แต่ก็ดับเร็ว กลายเป็นดาวรุ่งตลอดกาลแต่ไม่ใช่สำหรับโรนัลโดและเมสซี่ หลังจากนั้นมันคือการไล่ล่าครับ ไล่ล่าความสำเร็จเติบโตอย่างเป็นขั้นเป็นลำดับก้าวขึ้นไป สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับโรนัลโดครับหลังจากที่แจ้งเกิดกับ Sporting Lisbon แต่ถ้ามองว่าสโมสรไหนเป็นทีมที่ทำให้โรนัลโดนั้นมีชื่อเสียงกระจายไปทั่วโลก ก็ต้องยอมรับว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ภายใต้การดูแลของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาดาหน้าพาทัพปีศาจแดงนั้นคว้าแชมป์มากมายครับ ภายในประเทศก็พรีเมียร์ลีก FA คัพไล่ไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่จะก้าวกระโดดไปสู่เรอัลมาดริดซึ่งก็ไล่ล่าแบบอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิม ทั้งแชมป์ลีกของสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและไล่ไปถึงกับยูเวนตุสก็เป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาอีก 2 สมัย ปัจจุบันโลดแล่นอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียครับ นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของบัลลงดอร์อีก 5 สมัยนะครับ 2008 2013 2014 2016 และ 2017 ส่วนเรโนเมสซี่ครับภาพจำของเราก็คือภายใต้สีเสื้ออาซุลกานาของบาร์เซโลนาด้วยความสูงเพียงแค่ 169 เซนติเมตรครับแต่ฝีเท้านั้นดุจเทวดาข้อเท้าเร็วปราดเปรียวชนะคู่แข่งในสถานการณ์ดวลเดี่ยวได้อย่างยอดเยี่ยมและมีความชาญฉลาดมีไหวพริบในการทำให้เพลย์นั้นได้ประโยชน์สูงสุดให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายหรือลูกฟรีคิกอันฉมังไล่ไปถึงแชมป์อื่นๆอีกมากมายลาลิกาสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมไปถึงเกียรติยศกับทีมชาติครับโคปาอเมริกาและแชมป์โลก ภายใต้สีเสื้ออาร์เจนตินาและแน่นอนครับบัลลงดอร์7สมัยครับ 2009 2010 2011 2012 2015 2019 2021 และปีนี้ครับ 2023 เขาก็ยังมีชื่อ ในผู้เข้าชิง รางวัลบัลลงดอร์และเป็นตัวเต็งด้วยครับคำถามก็คือทำไมแฟนบอลของทั้งสองคนนั้นถึงเกลียดกันถึงไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่บางครั้งมันเลยเถิดถึงขั้นแบบถกเถียงใส่กันยับครับโลกออนไลน์นี่ลุกเป็นไฟแต่ถ้าเรามองถึงปัจจัยโดยรวมนะครับไอ้ภาพของการเป็นคู่แข่งอย่างชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นตอนที่ทั้งคู่นั้นเล่นอยู่ในลาลิก้าของสเปนโรนัลโดอยู่กับเรอัลมาดริดเมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนาและอยู่ในช่วงที่พีคทั้งคู่ครับและด้วยความเป็นคู่อริกันของมาดริดและบาร์ซ่ามันก็ยิ่งเป็นเชื้อไฟที่ดีครับมันเหมือนกับว่าเมื่อคุณมีทีมเชียร์ทีมหนึ่งและจะหาแบบคนที่เก่งที่สุดในทีมนั้นเพื่อไปประชันกับคนที่เก่งที่สุดของคู่แข่งมันก็ต้องเป็นทั้งสองคนนี้แหละครับและไม่ใช่เป็นแค่แฟนบอลนะครับมันก็ต้องรวมถึงบรรดาสื่อมวลชนด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับในการหาข้อมูลบทความคอนเทนต์ในยุคปัจจุบันนี้เพราะสุดท้ายแล้วชื่อของโรนัลโดกับเมสซี่มันก็ยังขายได้อยู่ดีครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่จับมา ประชันกันจะด้วยบทความจะด้วยบทสัมภาษณ์จะด้วยข้อมูลก่อนเกมหรือหลังเกมหรือผลแพ้ชนะ การพาดหัวข่าวบนหน้าสื่อมันก็ยิ่งแบบทำให้ทั้งคู่นั้นเหมือนถูกจับวางอยู่คนละฝั่งโดยปริยายครับและโดยเฉพาะทั้งมาดริดทั้งบาร์ซ่าพูดกันตรงๆก็คือต่างก็มีสื่ออยู่ในมือของตัวเอง มันยิ่งทำให้เห็นความชัดเจนครับว่า สื่อมาดริดก็ต้อง pro โรนัลโดสื่อบาร์ซ่าก็ต้อง pro เมสซี่พอทุกสิ่งอย่างมันมาผนวกรวมกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับเพราะทั้งคู่กำลังพีคขึ้นมาอยู่ใน2สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสเปนและอาจจะเป็น2สโมสรระดับท็อปของโลกโดยมีสื่อคอยช่วยเหลือในการประโคมข่าวสารข้อมูลเข้าไปบวกกับโลกณปัจจุบันครับการจะแสดงความเห็นอะไรบางอย่าง บนโลกออนไลน์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กมันก็แค่ พิมพ์แล้วก็กดทุกอย่างมันเลยติดเชื้อไฟได้อย่างรวดเร็วมากๆครับแต่ถ้าลองมองในมุมของนักเตะทั้งสองคนนะครับชีวิตนอกสนามเอาเข้าจริงทั้งคู่แบบเรียบง่ายมากๆครับแทบจะไม่ได้ เข้ามามีส่วนร่วมในสงครามสื่อหรือในสงครามความคิดเห็นต่างๆของแฟนบอลเพราะทั้งคู่นั้นต่างโฟกัสในเส้นทางของตัวเองครับ ไล่ล่าความสำเร็จการเป็นแชมป์การสร้างผลงานที่ดีที่สุดให้กับต้นสังกัดส่วนเรื่องนอกสนามมันก็เดินไปข้างหน้าอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับการถกเถียงการบลัฟกันการพยายามหาเหตุผลมาอ้างอิงว่านักเตะที่ฉันชอบนั้นเก่งกว่า วิพากษ์วิจารณ์กันไปมาตลอดระยะเวลายาวนาน ท่านคุยกันต่อครับว่าที่บอกว่ามันไม่มีอะไรกันเต็มไปด้วยความเรียบง่ายเนี่ยจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างโรนัลโดกับเมสซี่เอาแบบส่วนตัวเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ครั้งหนึ่งครับ CR7 เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Men's Health เขาบอกว่าผมไม่ได้แข่งกับเมสซี่นะผมแข่งกับตัวผมเอง ผมอยากจะโฟกัสกับตัวเอง ผมคิดถึงเกมของตัวเองมากกว่าที่จะไปคิดถึงเรื่องของคู่แข่งมันเป็นการบ่งบอกนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งครับว่าทั้งคู่นั้นแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงแต่ในชีวิตจริงสิ่งที่พวกเขามองเป็นเป้าหมายก็คือผลงานของตัวเองครับซึ่งถ้าเราลองไล่เลียงครับว่าการเผชิญหน้ากันทั้งสองคนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับไปในปี 2007 ครับครั้งนั้นเนี่ยคนที่ได้บัลลงดอร์คือริคาโด กาก้าครับอดีต playmaker จอมทัพของทีมชาติบราซิลซึ่งอันดับ 2 รองลงมาเนี่ยก็คือ 2 คนนี้แหละครับโรนัลโดกับเมสซี่ แล้วในวันนั้นครับปี 2007 เนี่ยเมสซี่เคยให้สัมภาษณ์ถึงโรนัลโดบอกว่า เป็นนักเตะที่พิเศษสุดมากๆครับมันคงสุดยอดถ้าได้เล่นทีมเดียวกับเขาซึ่งการดวลกันแบบเผชิญหน้ากันในสนามจริงๆนะครับมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานครับแมนยูไนเต็ดโคจรมาเจอกับบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2007-2008 ครับโรนัลโดยิงจุดโทษพลาดในเกมแรกแต่ปีศาจแดงก็กรุยทางเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศได้แล้วก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จด้วยการยิงจุดโทษชนะเชลซีปี 2009 เจอกันอีกครับระหว่างบาร์เซโลนากับแมนยูไนเต็ดคราวนี้เนี่ยเจ้าบุญทุ่มแก้แค้นได้สำเร็จและมันเกิดขึ้นในเกมนัดชิงชนะเลิศครับซึ่งเมสซี่ยิงประตูได้ด้วยครับทำให้บาร์เซโลนานั้นเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ 2-0 พร้อมกับคว้าบัลลงดอร์ไปด้วยครับในปีนั้นสำหรับเมสซี่ 2009-2010 โรนัลโดย้ายมาเรอัลมาดริดแล้วครับคราวนี้แหละครับโอ้โห เอลกลาซิโกเจอกันที่ไรเนี่ยลุกเป็นไฟเพราะอย่างที่บอกครับว่านี่คือคู่แข่งโดยตรง และนับตั้งแต่นั้นมาครับทุกครั้งที่เจอกันชื่อของโรนัลโดและเมสซี่มันก็ถูกจับเอามาวางไว้ตรงกลางเสมอมันกลายเป็นสงครามระดับมหากาพย์ครับเจอกันทั้งหมด36ครั้งแต่เราแทบไม่เคยเห็นทั้งสองคนนั้นออกมาโจมตีหรือวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกันด้วยซ้ำในสนามก็ห้ำหั่นกันไปครับใส่กันเต็มที่ 100% ด้วยผลงานด้วยผลลัพธ์ในเกมนั้นๆแพ้ชนะสถิติเกียรติยศแชมเปี้ยนส์แต่เมื่อจบแล้วจบกันครับไม่มีการมาให้สัมภาษณ์ แขวะแซะถึงกันเพราะถ้ามองไปลึกๆแล้วทั้งโรนัลโดและเมสซี่ต่างเคารพซึ่งกันและกันครับหนึ่งในช็อตสำคัญคือตอนที่ประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปี 2019 ครับนั่งติดกันเลยครับซึ่งก็มี พิธีกรมาสัมภาษณ์โรนัลโดว่ารู้สึกไงกับเมสซี่ โรนัลโดก็เอามือไปจับขาเมสซี่เบาๆครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยครับว่าเมสซี่เนี่ยทำให้ผมเป็นนักเตะที่ดีจนถึงทุกวันนี้ และในทางกลับกันผมก็เชื่อว่าผมก็ทำให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นเช่นกันตอนที่ผมคว้าแชมป์ต่างๆผมรู้ดีว่ามันอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาซึ่งผมก็รู้สึกแบบเดียวกันตอนที่เห็นเขาเป็นแชมป์ผมเคารพเส้นทางอาชีพของเมสซี่ในแบบที่เขาเป็น เช่นเดียวกับที่เขาเคารพผมก่อนหน้านี้เมสซี่เคยพูดว่าเรารู้สึกผิดหวังไม่น้อยที่ผมย้ายไปเล่นในกันโชเซอากับยูเวนตุสเพราะว่าเราเป็นคู่ปรับที่ยอดเยี่ยมความเป็นศัตรูของเรานั้นเป็นเรื่องที่ดีครับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมสซี่ครับเพราะเราต่างแบ่งปันช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมตลอดระยะเวลา15 ปีบนโลกลูกหนังจริงอยู่ครับที่ว่าผมและเขาอาจจะไม่เคยดินเนอร์ด้วยกันนัดกันออกมาทานข้าวแต่ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ในวันข้างหน้า ซึ่งผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริง ภาพตัดมาที่ใบหน้าของเลโอเมสซี่ก็ยิ้มตอบรับแบบเขินๆครับมันเป็นมวลสารที่ดีมากๆครับอย่างไรก็ตามครับเราปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่านี่คือ2นักเตะที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ของการเป็นคู่แข่งโดยตรงซึ่งกันและกันแต่ท้ายสุดแล้วครับบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดในช่วงพักเบรกทีมชาติณปัจจุบันเนี่ยนะฮะในปี 2023 เขาก็พูดถึงเมสซี่อย่างตรงไปตรงมาเหมือนเดิมครับหมดเวลาแล้วที่เราทั้งคู่จะต้องมาแข่งขันกันเองตอนนี้มันเป็นการเปิดทางให้กับฟุตบอลยุคสมัยใหม่การชิงชัยของเราทั้งคู่เนี่ยมันจบลงไปแล้วครับมันเป็นช่วงเวลาที่ดีแฟนๆชื่นชอบมันแต่คนที่ชอบคริสเตียโน่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดเลโอเนลเมสซี่และในมุมตรงกันข้ามมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันคนที่ชอบเมสซี่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดคริสเตียโนโรนัลโดเราทั้งคู่ได้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเราเป็นที่เคารพของคนทั่วโลกนั่นคือเรื่องสำคัญที่สุดณปัจจุบันเราทั้งคู่ไม่ได้เล่นอยู่ในลีกของยุโรปแล้วเมสซี่ก็ไปตามเส้นทางของเขาผมก็เดินตามเส้นทางของผมเราทั้งสองต่างฝ่ายต่างทำผลงานได้ดีสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตที่ผ่านมามันจะถูกจารึกบนหน้าประวัติศาสตร์แต่ผมไม่มองว่ามันเป็นการชิงชัยแบบศัตรูครับถึงแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยการต่อสู้แบบเป็นคู่อริกันเพราะเราดวลกันมาหลายต่อหลายครั้งมากๆและผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นเพื่อนสนิทอะไรกับเขาผมไม่เคยกินข้าวกับเขาด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต่างเป็นมืออาชีพและเคารพซึ่งกันและกันครับและคือคำพูดของคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ๆนะครับมันมีเหตุและผลของมันครับด้วยความเก่งกาจของทั้งสองคนมันก็อดไม่ได้หรอกครับที่จะมีแฟนดอมของแต่ละฝ่ายนั้นพยายามจะเชิดชู นักเตะที่รักของตัวเองจนมันกลายเป็นข้อพิพาทหรือบทวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครเก่งกว่าใครแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่โรนัลโดบอกครับผลงานของพวกเขาทั้งคู่นั้นคือประวัติศาสตร์คือปรากฏการณ์และเต็มไปด้วยการต่อสู้อย่างถึงพริกถึงขิงแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นการต่อสู้ที่ผลักดันซึ่งกันและกันครับ และต่อสู้ด้วยความเคารพและให้เกียรติกันครับ ซึ่งสุดท้ายมันอาจจะถึงเวลาอย่างที่โรนัลโดบอกไว้จริงๆแล้วก็ได้นะครับว่าต่อให้คุณเป็นแฟนคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดเมสซี่เช่นเดียวกันครับแฟนของเมสซี่ก็ไม่จำเป็นต้องเกลียดโรนัลโดเพราะเมื่อเวลามันผ่านพ้นไปครับความดีงามที่ทั้งคู่นั้นวาดลวดลายบนผืนหญ้าสนามฟุตบอลเนี่ยมันคือความทรงจำที่ยอดเยี่ยมในระดับประวัติศาสตร์จริงๆครับเอามาฝากแฟนๆของทั้งสองคนเนี่ยนะครับผมว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องปรับตัวกันหน่อยเพราะความจริงก็คือ โรนัลโดและเมสซี่ไม่ได้เล่นอยู่ในลีกของยุโรปซึ่งเป็นลีกบนเวทีที่ได้รับความนิยมสูงสุดครับต่างฝ่ายต่างมีเส้นทางและต่างฝ่ายก็ยังเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขด้วยความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้ครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากไว้ตรงนี้ครับบางทีหลายคนเข้ามาดูเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับเป็น big fan ของ Mainstand แต่ว่าอาจจะลืมครับลืมกด Subscribe ลืมกดกระดิ่งก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงครับให้กับทีมงาน Main Stand Thailand ของเราครับนั่นคือช่องทาง Super Thanks กดขอบคุณได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ